มาดูกันที่ข่าวนี้นะคะ ระทึกค่ะเมื่อชาวบ้านพบกล่องวัสดุต้องสงสัย วางทิ้งข้างรั้วหน้าบ้าน ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ แต่เมื่อเปิดออกมาก็พบว่าเป็นขนมคุกกี้ค่ะ ชาวบ้านแจ้งตำรวจนะคะที่สภ.เมืองราชบุรีที่บริเวณเลขที่ สี่สิบห้าทับสอง หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งเจ้าของบ้านคือนายชิดนุเชษฐ์ ทับเดโชกิจโดยหน้าบ้านดังกล่าว พบกระป๋องผูกด้วยโบริบบิ้นสีเหลือง ปิดผนึกด้วยเทปกาวคล้ายวัตถุระเบิด ซึ่งวางไว้ที่บริเวณข้างกำแพงบ้าน จึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์เข้าตรวจสอบ เบื้องต้นพบกระป๋องดังกล่าววางทิ้งไว้หนึ่งกล่อง บนทางเดินเท้าข้างรั้ว ทั้งนี้นะคะจากการสอบถามว่าเมื่อตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกาค่ะ ยังไม่เห็นกล่องนี้มาวางไว้ หลังจากเวลาบ่ายโมงกลับมาจากออกไปธุระที่ตลาด ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี ก่อนจะกลับบ้าน ก็มาพบกับวัสดุดังกล่าวที่วางไว้ เบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้เข้าไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้างในเป็นอะไร ประกอบกับประกาศหาเจ้าของแต่ไม่มีใครแสดงตน จึงได้หยิบวัสดุดังกล่าว เปิดออกดู จากการตรวจสอบปรากฏว่าภายในกล่องเป็นเพียงขนมคุกกี้เท่านั้นค่ะ ทั้งนี้นะคะคาดว่าชาวบ้านในละแวกดังกล่าว อาจจะนำมาทิ้งไว้ หรือไม่ก็ทำตกหล่น เนื่องจากจุดบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางสัญจรผ่านไปมา ก่อนที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิจะนำไปทำลายในปากต่อไปค่ะ
มึงไม่แง้มเลยเหรอไอ้สัตว์ มึงจะไม่แง้มเลยไงวะ
มึงรู้ป่ะพี่ ยอมมึงรู้ป่ะมึงรู้ยัง
ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากเบน